เมื่อเข้ามาที่หน้าแอป Vantage เลือก Deposit แตะที่ Deposit อีกครั้ง แอปจะปรากฏแถบให้เรากรอกจำนวนเงินที่ต้องการฝาก จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงินที่ท่านต้องการ โดยวิดีโอนี้เป็นการสาธิต Thailand QR Payment สำหรับการฝากเงินครั้งแรก ระบบจะปรากฏหน้าให้ท่านยืนยันตัวตนก่อนเพื่อความปลอดภัย แตะที่ปุ่ม Continue ขั้นตอนแรกจะเป็นการยืนยันตัวตนผ่านเอกสารก่อน ให้แตะที่ปุ่ม Continue เพื่อเริ่มขั้นตอน เลือกประเภทเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่ง ใบขับขี่ บัตรประจำตัวประชาชน หนังสือเดินทาง ใบอนุญาตพำนัก ทำการอัปโหลดหรือถ่ายรูปเอกสารที่ต้องการใช้ โดยใช้รูปที่ชัดเจน รายละเอียดสำคัญครบถ้วน แตะที่ Document is readable ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการสแกนหน้า ให้กล้องจับใบหน้าชัดเจน และเคลื่อนไหวทำตามคำสั่งของระบบ เมื่อระบบสแกนเรียบร้อย จะขึ้นหน้าจอ เรียบร้อย หลังจากทำการยืนยันตัวตนทั้งสองวิธี ระบบจะแจ้ง เรียบร้อย อีกครั้ง เพียงเท่านี้จะทำให้คุณสามารถฝากเงินกับ Vantage ได้อย่างปลอดภัย